อุ้ย กูอยากจะลบเกมทิ้งอ่ะ มา เออ เจอคุณสักที อุ้ย ไป เฮ้ย กด E นี่ว่าลืมเอา ไอเสียงดนตรีโคตรดังเลยยัดเข้กูไม่ได้ยินเสียงมึงเลยอะ
ใช่เหรอเนี่ย
เออ ไปเลย ไอ้เหี้ยมือกูสนชิบหาย
มีน้ำแดง เสียงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
หลัง ต้องไปพัก
วิ่งดิวิ่ง
ไปไปข้างหลังดู ไป
วิ่งดิ
ไปไปไป ไปไป
ไอ ไอ
อะไร
เฮ้ยซีซี
แล้วก็ไปแต่
รีวิวแล้ว เป็นไงบ้างวะ
เชี่ยแล้วมีสายแดงๆกันด้วย
ไม่ใช่ บัสไปดูห้องใต้บันไดเลยบัส
อุ้ย
ไปเลยบัส
ต้องไปเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยกลับมาเล่นต่อละ
ตอนแรกกูลองนานแล้วกูไม่ได้ลงเองไง ไปเลยบาสเชียร์อยู่
กูว่าแล้วไม่ได้แดกกูไอ้เหี้ย เชี่ย
บาสกูนอนละขอให้เจอผี
งั้นรีบนอนไปไหนวะ
ไอ้เปรตเอ้ย
มันเปรตอ่ะ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
เล่นไปเรื่อยๆจะได้เห็นเป็ดมันก็เล่นจริง
อุ้ย ไอหมาเหี้ย
ชอบแดง
เชี่ย ไอ้ มัน save ให้กูยังวะกูอยากจะเลิกเล่นแล้วอะเดี๋ยวค่อยเล่นพรุ่งนี้อะ อุ้ย เออเดี๋ยวกูค่อยมาเล่นพรุ่งนี้แล้วกันเอ้าไม่มีภาค2เหรอ
เออ สัตว์กูซื้อแม่ง
โอ้โห กูเบาเสียง
เปิดเสียงสุดแม่ง เออได้ยินได้ยินได้ยินละ ไป
เอ้ามันล็อกอะ
หมาดำ
เดี๋ยว สถานีตำรวจภูธรวะ
สกายหมาดำ
เอ้า
เฮ้ย
90 10 80เอ้ยโอ้ก็เชื่อได้แล้ว
อะไรผีรอได้
ได้แล้ว
บาสบาส
อุ๊ย
รารา เนี่ย เอาเลยเลยมานี่กับบาส
เจออะไรอะ
ไอ้ชิเป็ด เป็ดเป็ดใจเย็นใจเย็น
เชื่อมันดู กูไปไหนอะ
ร้อนอ่ะ
โอ้รอด
บาสถ่ายแล้วบาส
yes โอ้ย ช่วยกูด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบาส
เอ้า
ไปต่อ ไปต่อไปต่อบาสบาสไปต่อบาส
ไอ
บาส
เจนมันเล่นตัวว่ะมันเดินหนีกูตลอดเลยอะ
โกโกโก
อุ้ยเจน เจน ไม่เต็มอย่าตามมา
ลงมา
อุ้ยอ้าว เอ้า
อ่ะ
เอ้า เจอกูไอ้ส้นตีนเฮ้อ เอาหยิบอะไรอะ เอา แดกอะไรวะ เอา เอา อุ๊ย
โอ้ยเหี้ยเลย
เออยื้อความทรงจำแป๊บกูไปเยี่ยวกันเดี๋ยวกูมา โอ้มาแล้ว
อ่า
กลับมาบ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่
ใครหัวเราะ
เจนนั่งอยู่ตรงนั้น ต้องพา
อ่า
เออ อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอติมจะข่มขืน
มันอยู่ตรงมุมห้องไหนวะไหนใครอยู่มุมห้อง เออไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นแต่สีขาวกูตายเหรอเนี่ย อุ๊ย
ไอติมจะข่มขืน
เฮ้ย รอยเลือด มีผ้าอนามัยเหรอวะ อืม อันนี้มึงเมนหรือมึงทาสีครับ ขอบใจมาก ขอบใจจริงๆ <laughs> มันปิดประตูให้กูด้วยไอ้ ปั๊บ อ้าว อ้าว มาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้เดี๋ยว เนี่ย อุ๊ย เจน ทำไมเจนมันจะหนีกูอย่างเดียวเลยอะ มันเปิดไม่ได้ด้วยเดี๋ยวกุญแจก็เสียบอยู่ทำไมเปิด โอ้ยเฮียกุญแจสนิมขึ้นอีกแล้วเจนมึงเข้าไปได้ไงวะ จุ่มเลย
อี อืมนั่นแหละ
อ่ะ จุ่มเลยจุ่มเลย อุ้ย อุ้ยได้แล้ว โอเค
ไปละ ไปดูซัมเมอร์ต่อแน่เลยกูดูตรง
เออ
ทางตรงนี้
หาเจนตรงนี้ทำไม เจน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  เห็นไหมน่ะ เจน เอ๊ะ จะว่าไปกว่ากูจะไขประตูได้เจนมึงเพิ่งเดินมาถึงนี่เหรอมึงเดินหรือมึงคานเนี่ย
กูว่าคัน
ไอ้เหี้ยต้องหาไขการ์ดอีกอ๋อแล้ว 183476ไม่ได้อ่ะ เอ้ย
ได้ละ
ได้ละเอ้าทำไมมันกินไม่ได้วะ แล้วก็เอาคีย์การ์ดไปใส่ชั้น3ใช่ไหม go โอ้ยรอดแล้วไปเจนมึงเดินไปไหนละ
<laughs> จะเสียเวลาตอนนี้แทบจะครึ่งชั่วโมง
เปิดไม่ได้ ตามหาเจนอีกแล้วครับ เปิดได้ไหมเนี่ย
ระเวงเหมือนเครื่องบินจะซื้อเครื่องบินไอพ่น กับบินมัน
เอ๊ะ เฮ้ย อะไรอะ
อืม ตู้โคตรน่าแอบอะ
อุ๊ย
เมจิกเวล่ะประตูไปไหนก็ได้
อันนี้มันห้องตอนเริ่มเกมนี่ว่ะแล้ว
ใจด้วยวะ
โอ้ย ในที่สุด ไอ้เหี้ยแม่งกระตุกไอ้สัตว์มึงโหลดอะไรอีกเนี่ย
<laughs>
พัดลมฮาตาริ ไอ้เหี้ยแล้วดูแม่งไอติมถามว่าที่นี่อยู่ที่ไหนและเจนอยู่ไหน เฮ้ยมันยังไม่จบอีกเหรอ ห้องนี้ล็อก
ปวดขี้เอ้ย
346 346เอ๊ะยังไงก็ได้เป็น346เอารหัส เออดีว่ะพอไม่เจอไอ้ผีตัวนั้นอะ3 4 6เฮ้ย6โอเค ตามหาเจน เฮ้ย ห้องนี้เปิด แอบไอ้เหี้ยไปได้ไม่ได้ไม่รู้กูแอบก่อน ยังวะ อุ้ยกระตุกกระตุก เอ๊ะทำไมจู่ๆเสียงมันเงียบอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว กูก็ว่าอยู่กระตุกอะไรเหี้ยแม่งเปลี่ยนฉากอีกแล้วประตูไปไหนก็ได้อีกแล้วเหรอ โอ้มึงขาดไม่ได้ไงวะ ประตูปิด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  วิ่งดิ
มา
นะ
ถ้ามันเอามา
แพนด้ากูควรเป็นหน้าที่เอสซินแล้วโรมกูล่ะโรมกูแม่งเล่นเอสซินแทน
เจนเจนเจน เจน map ไม่โหลดแต่ข้างหลัง map ไม่โหลดเจนฮัลโหล แม่งมืดชิบหายเลย ไอ้เชี่ยเจนแม่งเดินกลางอากาศอ้าว
<laughs>
ไปลงนะ
ไปแล้วนะครับ
เลย
นี่อะไรอ่ะ
มึงแค่เล่นทำแอคใช่ปะล่ะ
ไอ้มันแค่สั่งให้กูเล่น
เออใช่ใช่ใช่
เลื่อยตัดเหล็ก
ใช่ใช่ เอาเลย
เอ้ย
เออก็มันเป็น Home Sweet Home อ่ะ
ขวดน้ำมนต์อ้าวไอเบลมึงเสร็จกูแน่
ตัวน่ะไอ้สัตว์กูแค่สอง
เช็คมุม
ไอฟุตหนึ่ง กูหนึ่ง
ไอเบลมาเฮ้ยเร็วๆดิ
กูสองไอฟุตหนึ่งไอ้บาสหนึ่ง
เอาน้ำมนต์ราดน้ำมนต์ราดเลย
น้องมัน
โอ๊ย
ตายแล้วมึงอะบาส
น้ำมนต์ราดน้ำมนต์ราด
ลาเรียบเลย
แล้วมึงจะถือน้ำมนต์ไว้ทำไมวะอีติมเอ้ย ถือไว้แต่ไม่ราดมันเดี๋ยวกูเอามาราดหน้าตัวเองแม่งว่าไหมเนี่ยจุดจุดจุด ติดติดอ้าวอ้าวเออแดกอ้าวอ้าวสมน้ำหน้าว่ะโทษที
เฮียมันหยอก โคตรเย่อะ
ตัดต่อ
ไอ้เชี่ยวะทำไมเป็นคนงี้วะ
เฮ้ยใจเย็นมึง
เฮ้ยมึงจะไม่ให้กูตัดเลยเหรอ น้ำมนต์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 ปุ๊บปุ๊บ เป็นแท็บเว้ยแท็บของ ไซเฟอร์
เฮียเลย
ผีจะมาแห่มึงวะเชื่อกู
บาสอีกเยอะเลยบาส
อ้า
นะกูบอกแล้วผีจะ
ว ติดอ้าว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 ยังไง
น้ำเมา
ยังไง
น้ำเมา
มึงฆ่ากูเถอะมึงลุมกูซะขนาดนี้
อ่ะไอ้สัตว์บินได้อีก เนี่ยมีการสองอย่าง
โอ้ย เอ้าเฮ้ยมันไม่ตายมันเก่งขึ้นไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู มันเก่งขึ้นไอ้เหี้ย ตรงไหนวะตรงไหน
ทีมไรเฮียบาส ไอ้เหี้ย
อีเบลมันแดกไปแล้ว
อ้าว อ้าว
มึงดูมันวิ่งมาเจือกกูแล้วกูตายเลยอ่ะกูวิ่งไปหามึงทำไมวะเนี่ย ต่อยแม่
ก่อนดีกว่า
อุ้ย
บาสตาย
ไอ้เหี้ยกูตาย เออ
โอ้ บุ๋มบุ๋ม
โอ้โหแม่ง ตีดู
บาสเลื่อนเลื่อนบาสบาส
เฮ้ยได้แล้ว yes
บาส
yes ผ่านแล้ว
บาส บาส
แล้วมึงดูไอ้ติมมันวิ่งไอ้เหี้ย
บาส
โอ้โอ้
อะไรอะไร
ดีแล้วที่มันเป็น cutscene อะถ้ามันไม่ใช่ cutscene ก็ถ้ากูตายตรงนี้กูเศร้าเลยอะ
เออ
เฮ้ย เชี่ยแม่มึงอ้าว
ไม่เชื่อ
มันวิ่งไม่ได้อะกดชิปแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าตายอย่าตายติมไม่เอาติม ติมครับ เออขอบใจขอบใจขอบใจอีลาตีไอลาตีใช่ปะวะที่ช่วยกูเนี่ย เออขอบใจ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 
โอ้
เฮ้ย โอ้ยรอดเกือบไอ้สัตว์
โอ้โหหลังเขาอีก
ไม่พี่ผมขอโทษที่ผมด่าพี่ตายโง่โอ้
โอ้ย
เอาอ๋อไอเบลนี่ผัวมึงเหรอตายโง่หน่อยขอโทษที ไปดิไปดิไปดิ คานคานคานกับพี่อะไรวิ่งดิ วิ่งไปไหนอะรีบไปจากที่นี่ดีกว่านี่เหรอ โอเคเฮียวิ่งทะลุประตูมาเลยหรือกูตายแล้ววะ เธออยู่ที่ไหนเจนไอเจนหาย เพราะไอเจนคนเดียวไอ้เฮียทำกูตายไปกี่ครั้งวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าราตรีโผล่มา ประตูไกลขึ้นชิบหายแล้วกู อ๋อถึงแล้วโอเคกำลังจะเปิดดูเลย
เหี้ย
เออ จบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหมดูที่มีอะไรตอนท้ายไอ้เหี้ยไม่ใช่กูเปิดประตูแล้วจบดื้อๆไปต่อภาค2นะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นวะทำไมเป็นแบบนี้ ยาเค ไอ้ยาเค
ใช่ไง
เอ อ
ไม่คือว่า
โอเคนี่ละมั้งคงช่วยอะไรได้บ้างเฮ้ย มีดเหรอ เดี๋ยว เกมมึงยังไม่จบอีกเหรอ ชิปหายละ ไอ้ไหนมึงบอกว่ากลางเกมกูจะได้มีดว่ากูมาได้แม่งท้ายเกมเนี่ยอีก15 นาทีก็จบไปเนี่ย
เลทไงเลทมึงจะได้
อ๋อเลทสัสๆเลยเนี่ยจะจบไปอีก15 นาทีก็จบเลยนะ
เลท
ใช่เลย
ไปเก็บไม้ดีกว่าวะ
นู่นไงไปจ้วงมันเลยไหม
ไปเลย
ไม่ไปไปจะพี่อะไรไปกูก็โดนจ้วงดิ เฮ้ย อะไรข้างหน้ากูวะฟ้าแลบเมื่อกี้
ถ้ามึงไม่โดนมีดจ้วงหรอกมึงจะโดนชฎาแทงไป
เอ้าแล้วคนที่หลับมันคือใครถ้ามันอยู่เนี่ย ไอ้
ไปหาราตรีเลยราตรีอยู่นู่น
กูจะไปหาว่าทำไมเล่า เฮ้ยเมื่อไหร่เกมมันจะจบเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นนะกูเห็น
เดินเดินไปเลยเดินไปเลย
บาสบาสบาส
เดินไปเลย
เดินเดินเดินไปเดินไปบาส บาสเดินไป
กูก็ดูอยู่กูดูอยู่
บาสบาส
กูปิดตานะกูเดินไปกูปิดตานะ
โอเคเดี๋ยวกูบอกทาง
ไม่ ไม่
กูบอกทางให้กูบอกทางให้
บาสยังไม่เหรอ
บอกทางเหี้ยอะไรมันยืนอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยมันหันหลังกูมันก็ surprise motherfucker แล้วก็จ้วงจ้วงจ้วงกูตายดิ
บาสบาส
เดินไปเลยเดินไปเดินไป เดิน
บาสบาสอย่าบาส บาสดู
หาไม่เอาเดินเดินไปเลยเดิน
หน้าบาส บาสบาสดูหน้าบาสไม่ชายจมบาส
เดินเดินไป เออเดินเดินเดินไป
ผู้ชาย
เออเดินไปเดินเดิน
กู ดูพี่เอกก่อนดีกว่ากูดูพี่เอกก่อนกูดูพี่เอกก่อน
บาสไม่ต้อง มันไม่ต้องบาส
เฮ้ยเดี๋ยว
บาส บาสเดินไปเลยบาส บาสเดินไปเลย
กูดูพี่เอกก่อน
เออ
กูก็ดูอยู่กูก็ดูอยู่
เปิดตาเปิดตามัน
มายังไงก็อย่างนั้นว่ามามึงมาเจอกูนี่มาอีลาตี อีสมภเวณี
<laughs> มันเป็นหุ่นไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าจะหันหลังมาแล้วเซอร์ไพรส์กู ไม่ใช่หุ่นแล้วไม่ใช่หุ่นแล้วแม่งมีสีแม่งมีสีไอ้นี่ มัน เหี้ยกูดูเพลิน เฮ้ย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  โอ้ shit โอ้ shit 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 อ่ะ
บาสเรียกกลัวบาส
ฮะ มันมาแล้วอย่าเฮ้ยกูกดอะไรอ่ะ อย่ามายุ่งกับกูอีทองดอกเลย ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นี่หว่าดูบัญชีดูบัญชีเป็นไอ้ตู่ไงฮะ เฮ้ย เฮ้ยมันเฮ้ย เฮ้ย
นี่บาสมันแทงได้บาสบาสเอาเลยให้มันแทง
มึงต้อง
วิ่งวิ่งเข้าเลยวิ่งวิ่งเข้าเลย
เอ้าถ้ากูแทงมันถ้ามึงคิดนะถ้ากูแทงมันมันจะไม่มีภาคสองนะอ้าวกูอยากให้มันมีภาคสอง เออถ้ากูแทงมันมันจะไม่มีภาคสองไงเออ ไอ้เหี้ยมีดหล่น <laughs> สัตว์ ดูมันวาร์ปมาไอ้เหี้ยอ้าว เย้จบแล้วไอ้เหี้ย อ้าว อ้าว นี่จบ
อ่ะ
นี่จบแล้วเหรอ
ใช่
เอ้า
อือฮึ
มันไม่มี end credit ไม่มีเพลงตึงตึงตังไม่มีเลยเหรอ
มีเครดิตอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย เอ้า มันบีบคอไอ้เจนปุ๊บไอ้เจนโดนลาก จบเลยตัดจบแบบละครไทยเออก็ละครไทยไอ้เหี้ยก็มีเกมไทยเนาะ
อะไรอ่ะต่อย perfect 10กล่องมันได้เวลด้วยนะ perfect
โดนลากไป
อืมได้เลยนิดนึง
ไอ้เหี้ยพี่เอกก็ด่าแบบกูเนี่ยเกมจู่ๆก็ตัดจบไปเลย
เลเวล20นะเป็นเลเวล20
อับดุลชิบหาย